สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกลิ่นของการรัฐประหารนะฮะ แหมก็หลังจากที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าได้กลิ่นรัฐประหารนะ กลิ่นแรงมากด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสนะคะว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วทหารจะก่อการปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วเหรอนะคะก็ต้องบอกกันว่านะคะ คุณหมอชลน่านให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีเป้าประสงค์บางอย่างในทางการเมืองนะ ในเรื่องของอาจจะเขาเรียกว่าอะไรตีกันนะคะ หรือว่าดักคอทหารไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแหมนะคะ ประเทศไทยเราก็ทราบกันดีนะคะว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ ถ้านับนิ้วเนี่ยสิบนิ้วเนี่ยก็ เรียกว่าไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนไทยเราเองนะคะ หรือนักการเมืองเนี่ยก็ ชินกับการที่มันเกิดการรัฐประหารเมื่อเกิดปัญหาในทางการเมืองขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะที่มันจะเกิดกระแสข่าวลือหรือใครจะเชื่อว่าจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น เพราะว่านะฮะมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ ชวนมาคุยชวนมาพูดเนี่ยไม่ใช่จะมาบอกว่ามันจะมีการรัฐประหารนะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะคะมันเอื้อต่อการรัฐประหารหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะปัจจัยด้านของกองทัพปัจจัยของด้านทหารปัจจัยของผู้บัญชาการเหล่าทัพนะเพราะว่าต้องทำความเข้าใจกันก่อนอย่างนี้นะคะว่าเรื่องของการรัฐประหารเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถพยากรณ์หรือฟันธงไปได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะแม้ว่าวาสนาเนี่ยจะเป็นนักข่าวสายทหารมากว่าสามสิบปีนะคะผ่านการทำข่าวรัฐประหารมาสามครั้งนะคืออ่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าสามสี่นะคะยุครสชยุคจปรห้าบิ๊กสุบิ๊กเต้บิ๊กตุ๋ยบิ๊กจ๊อดนะแล้วก็มาอ่าสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้าอ่าบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะคะล้มคุณทักษิณชินวัตรนะคะแล้วก็มาอ่ายี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ดนำโดยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะล้มรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นี่แหละนะฮะก็ทำข่าวมานะฮะผ่านการรัฐประหารทำข่าวการรัฐประหารมาสามครั้งนะฮะแล้วก็ทำงานอยู่ในกองทัพเนี่ยนะคะก็เกาะติดเรื่องของทหารทุกเหล่าทัพเนี่ยนะคะก็เลยคิดว่าเออเรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะว่าเอ๊ะทำไมเรื่องของเอ่อการรัฐประหารหรือกลิ่นของการรัฐประหารเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมนะฮะอย่างที่บอกว่า วาสนาเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับประกันการันตีหรือฟันธงไปได้ว่ารัฐประหารมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอ่ายี่สิบสองกุมอ่ายี่สิบสองพฤษภาคมสอง ห้าห้าเจ็ด จะเป็นรัฐประหารครั้งสุดท้ายเนี่ยก็พูดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะเรื่องของการรัฐประหารเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมืองด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะการที่คุณหมอชลน่านเนี่ยจะ วิตกกังวลหรือจะพูดออกมาว่าได้กลิ่นรัฐประหารเนี่ยนะคะก็เป็นสิทธิ์ที่จะสามารถ วิตกกังวลหรือว่าจะดักคอยังไงก็ได้เพราะว่าอาจจะฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาคงมองไปแล้วว่าโอ้โหอนาคตเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะแล้วยิ่งถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยของ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้มองว่าเอ๊ะทางเลือกทางออกเนี่ยมันมีไม่กี่ทางนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันให้ชัดๆว่าถ้า การรัฐประหาร ที่ที่คุณหมอชลน่านหมายถึงเนี่ยมันอาจจะแปลได้สามทางหรือเปล่านะหนึ่งรัฐประหารโดยการล้มพลเอกประยุทธ์อ่ะตอนนี้สถานการณ์ที่ฝ่ายค้านหรือหลายฝ่ายก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ไปได้แล้วลาออกได้แล้วหรือยุบสภาได้แล้วอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยดูท่าทางพลเอกประยุทธ์ก็พยายามจะยื้อให้ได้ยาวนานที่สุดนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้มีปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะหลังจากที่มีการขับ ร้อยเอกธรรมนัสและยี่สิบสสออกไปแยกตั้งพรรคใหม่เนี่ยมันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงของพลรัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่มีเสถียรภาพเท่าที่ควรนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุในสภาหรือเกิดอุบัติเหตุในทางการเมืองอะไรขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็เลยทำให้อ่ะประเด็นแรกนะอ่ะเรื่องของว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยังคงอยู่ต่อไปเนี่ย จะมีถูกรัฐประหารไหมล้มอำนาจพลเอกประยุทธ์ไหมนะคะข้อนี้บอกเลยว่านะคะโอกาสเป็นไปได้น้อยมากแทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์เลยนะคะต้องขออนุญาตเอาคำของบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่พูดเอาไว้นะคะเมื่อขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะคะว่าศูนย์หรือติดลบเลยด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องที่ว่ากองทัพหรือผู้บัญชาการเหล่าทัพยุคนี้เนี่ยจะล้มอำนาจล้มล้างพลเอกประยุทธ์เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากนะแม้ว่าจะมีการพยายามจับข้อสังเกตว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์กับผบ.เหล่าทัพชุดนี้ห่างเหินกันโดยเฉพาะกับบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกก็ตามนะแต่ว่านะมันก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทหารต้องมาล้มอำนาจพลเอกประยุทธ์นะเพราะว่าผบ.เหล่าทัพเนี่ยก็ยังเคารพนับถือพลเอกประยุทธ์นะแล้วก็ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรที่จะนำไปสู่จุดนั้นนะอ่ะประเด็นที่สองคือเรื่องของการรัฐประหารตัวเองอ่ะนะฮะพออ่าคือวาสนาเนี่ยมองว่าสิ่งที่คุณหมอชลน่านสื่อเนี่ยที่บอกว่ากลิ่นรัฐประหารแรงเนี่ยเชื่อได้ว่าคุณหมอชลน่านไม่ได้มองในแง่ว่า เป็นเรื่องของอ่าทหารล้มบิ๊กตู่แต่น่าจะเป็นรัฐประหารตัวเองเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะล้างไพ่แล้วก็นับหนึ่งใหม่ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกต่อไปเหมือนกับว่าล้างไพ่แก้ปัญหาใหม่คือเริ่มนับใหม่อ่ะคือที่ผ่านมาเกือบแปดปีไม่เอาเอากลับไปเริ่มนับใหม่อะไรประมาณนี้นะคะแต่อ่ะต่อให้เป็นเรื่องของการรัฐประหารตัวเองเนี่ยนะคะหนึ่งกองทัพก็คิดว่าเฮ้ยใครจะทำนะก็คงจะไม่คือเรียกได้ว่ามันยากมากหรือมีไม่มีโอกาสเลยนะอันที่สองพลเอกประยุทธ์จะรับสภาพตัวเองได้เหรอถ้าอยู่ๆทหารมายึดอำนาจเสร็จแล้วบอกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อโอ้โหนะอันนี้คือคิดว่าไม่ได้เลยยกเว้นว่ารัฐประหาร พลเอกประยุทธ์ไฟเขียวให้รัฐประหารแล้วเอาคนอื่นมาเป็นนายกเอาทหารหรือว่าอดีตบิ๊กทหารคนอื่นมาเป็นนายกอ่ะอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะมีนะคะหมายถึงว่าถ้ามองในแง่ของการรัฐประหารตัวเองเนี่ยคือแล้วทำแล้วให้พลเอกประยุทธ์เป็นเองต่อเนี่ยคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยแต่ประการที่สามนะที่เราจะบอกนะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเช่นนะคะความเป็นไปได้แค่เพียงว่าถ้ามันเกิดความวุ่นวายขึ้นในอนาคตเช่นจากการเปลี่ยนอ่ะอันนี้มองได้สองมุมนะคือหนึ่ง หลังการเลือกตั้งมีอ่าเช่นอย่างพรรคเพื่อไทยอ่าชนะเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลอ่าเปลี่ยนขั้วอำนาจนะฮะอำนาจเปลี่ยนมืออ่ะอันนี้ก็อาจจะมีความวุ่นวายมีม็อบออกมาประท้วงมีอะไรความวุ่นวายอ่ะปูทางไปสู่การรัฐประหารหรือเปล่าอ่ะอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงหรือ ถ้าทหารไปก่อการรัฐประหารหลังการเลือกตั้งหรือหลังการมีรัฐบาลใหม่เนี่ยโอ้โหมันก็คงจะเรียกว่าอะไรอ่ะภาพยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะคะรัฐประหารหลังการเลือกตั้งเหมือนล้มผลการเลือกตั้งหรือว่าล้มรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นก็มีการมองว่าอ้าวแล้วถ้าเป็น ก่อนการรัฐประหารล่ะเช่นอ่ะก่อนที่มันจะเกิดการเลือกตั้งขออภัยนะก่อนการเลือกตั้งเนี่ย รัฐประหารก่อนเลยดีไหมเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งชนะแน่อ่ะอย่างนี้หรือเปล่าเชื่อได้ว่านะฮะ อ่าเซนส์ของฝั่งนักการเมืองเนี่ยก็คงจะตีกันในประเด็นนี้แหละว่าอ่ะดักคอไว้ก่อนว่าโอ้โหถ้ารู้ว่าเลือกตั้งแล้วฝั่งพลเอกประยุทธ์แพ้อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็รัฐประหารไว้ก่อนหรือเปล่าอ่ะอันนี้เป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรนะการคิดหรือว่าการวิเคราะห์คาดการไปเองจากประสบการณ์ในอดีตของ การรัฐประหารที่บรรดานักการเมืองไทยเนี่ยก็เขาเรียกว่าหลายคนก็คงจะผ่านมาหลายครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่ทุกคนจะคิดจะหวาดวิตกกังวลได้แต่ว่าสำหรับนะคะผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดนี้นะคะซึ่งนำโดยบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะแล้วก็แน่นอนบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.นี่ถือว่านะคะเป็นกำลังหลักนะการปฏิวัติรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยถ้าไม่มีผบ.ทบ.นะฮะถ้าผบ.ทบ.ไม่เอาด้วยหรือไม่เป็นแกนนำเนี่ยก็ยากที่จะสำเร็จได้หรือยากที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วาสนาเองก็พยายามนะอ่ะตัวเราเองเนี่ยเราใช้ประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่เราทำข่าวมาจนปัจจุบันเนี่ยเราก็วิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันยังไม่มีเงื่อนไขมันยังไม่มีปัจจัยอะไรที่มันจะนำไปสู่การรัฐประหารไม่ว่ารูปแบบของการล้มพลเอกประยุทธ์หรือรัฐประหารตัวเองให้พลเอกประยุทธ์หรือแม้แต่อ่ะส่วนประเด็นที่สามเนี่ยมันเป็นเรื่องในอนาคตที่ไม่มีใครรู้แต่ว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันโอกาสน้อยมากนะแต่เราก็ต้องสอบถามสิใช่ไหมต้องถามกับบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยก็เรานักข่าวก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอผู้บัญชาการเหล่าทัพแต่ว่าเราก็มีช่องทางในการสื่อสารนะคะก็ได้ถามกับผู้บัญชาการเหล่าทัพบางท่านนะคะก็ยืนยันนะคะบอกว่าโอ้โหเลิกคิดเลยเลิกคิดเลยปิดประตูเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารไปเลยนะคะคือเข้าใจแหละว่าฝ่ายนักการเมืองเนี่ยเขาก็อาจจะหวาดระแวงหรือว่าเขาอาจจะตีกันหรือว่าดักคอไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคือเขาบอกว่ามีรายงานนะว่าในห่วงที่มีการพูดเรื่องของกระแสรัฐประหารในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผู้บัญชาการเหล่าทัพนะซึ่งเขาก็เจอกันทั้งงานที่งานโรงเรียนเตรียมทหารนะแล้วก็เจอกันในการประชุมต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็จะถามกันคุยกันฮะมีรายงานว่าบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับท่านบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์ผบ.ทบ.เนี่ยนะก็ได้คุยกันนะว่าเอ๊ะนะเรื่องปัญหาทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยทหารเรามีจุดยืนยังไงซึ่งนะฮะผู้บัญชาการเหล่าทัพนะโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับผบ.ทบ.เนี่ยก็มีจุดยืนเหมือนกันคือนะฮะทหารต้องอดทนและให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกของทางการเมืองนะเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันก็คือการต่อรองเรื่องของผลประโยชน์นะคือมันคือทางทหารเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งนะก็ให้การเมืองเขาแก้ไขกันไปนะแล้วก็ทราบกันดีนะว่าแหมนะฮะการรัฐประหารเนี่ยคือการโอ้โหแบกโลกเอาไว้ทั้งโลกนะคือแล้วถ้าทำไม่สำเร็จหรือทำสำเร็จแล้วแต่แก้ปัญหาไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้ดีขึ้นแล้วในปัจจุบันเนี่ยนะคะโอ้โหการต่อต้านก็น่าจะรุนแรงมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะจากกลุ่มทั้งนักการเมืองเองแล้วก็ทางกลุ่มม็อบเองด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ย วาสนาเคยพูดเสมอๆว่าตอนนี้เนี่ยโครงสร้างของกองทัพเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วโดยเฉพาะของกองทัพบกนะคะปัจจุบันนี้นะคะบรรดาเขาเรียกว่าอะไรนะอาวุธหนักรถถังรถอะไรเนี่ยไม่อยู่ในเขตไม่ไม่อยู่ในเขตกรุงเทพแล้วนะคะไปอยู่สระบุรีหมดไปอยู่ต่างจังหวัดหมดนะฮะการจะปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถใช้รถถังได้ก็อาจจะเอารถสายพานลำเลียงพลอะไรอย่างนี้เอารถเกราะรถฮัมวี่อะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะแต่ ที่สำคัญคือหน่วยกำลังในกองทัพบกเนี่ยนะฮะได้ปรับเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยขุมกำลังรัฐประหารคือกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะเป็นขุมกำลังเมื่อก่อนเนี้ยนักข่าวเราเราจะเรียกกันว่าเป็นกองพลปฏิวัติ เพราะว่าพลหนึ่งเนี่ยคือมีทั้งราบม้าปืนนะโดยเฉพาะมพันสีที่เรารู้จักกันดีเกียรติกายเนี่ยเป็นกำลังหลักที่ใช้ในการรัฐประหารมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าปัจจุบันนะในห่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย หน่วยเหล่านี้เนี่ยได้ถูก ปรับโครงสร้างใหม่และไปขึ้นอยู่กับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ หรือว่าชกทมรอ เก้าศูนย์สี่ แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลว่าผบทบเนี่ยนะจะปฏิวัติแล้วก็เอากำลังทหารคอแดงเนี่ยไปใช้ได้นะหรือแม้แต่กำลังหลักเช่นรหนึ่งนะกรมทหาร ราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนี่ก็ถูกโอนย้ายไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยกองทัพบกในพลหนึ่งเนี่ยก็เหลือแค่ กรมฐานราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ซึ่งอยู่ลพบุรีมีอ่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคอแดงหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการที่เป็นหน่วยทหารคอแดงแล้วเนี่ยผบทบจะเอามาใช้งานในด้านการเมืองหรือเอามาเป็นเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนะคะมันก็นะฮะเป็นไปได้ยากนะแล้วก็มันก็ไม่เหมาะสมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะฮะพลเอกณรงค์พันธ์จึงได้ตอบเมื่อปีที่แล้วนะว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยโอกาสเป็นศูนย์แล้วก็ติดลบด้วยซ้ำนะฮะอ่ะยังไงก็ตามนะพลเอกณรงค์พันธ์พลเอกเฉลิมพลผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยมีอายุราชการถึงตุลาคมสองห้าหกหกเพราะฉะนั้นนะฮะ ปีนี้เนี่ยโอเคถ้ามันไม่เกิดอะไรที่มันเกินคาดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ยังสามารถจะดูแลสถานการณ์ได้ถึงปีหน้านะแต่ยังไงก็ตามนะคือกองทัพเนี่ยยังคงมีจุดยืนก็คือว่าไม่ได้อยากที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวในทางการเมืองนะแต่ยังไงก็ตามนะฮะ ผู้ชมหรือว่าผู้ฟังทาง YouTube เนี่ยอาจจะบอกว่าแหมวาสนาเธอเนี่ยโดนทหารเขารับลวงพลางใส่หรือเปล่าเขาหลอกหรือเปล่าเขาแหมใครจะไปตอบว่าใครจะไปตอบว่าฉันจะปฏิวัติเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผบทบก็จะตอบว่าปฏิวัติมั่งไม่ปฏิวัติบ้างอะไรอย่างนี้นะแบบเหมือนรับลวงพลางอะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะอันนี้แน่นอนว่าอ่ะผบเหล่าทัพบางท่านท่านก็ยืนยันมาว่าเออมันไม่มีหรอกเรื่องนี้นะแต่นะเราเองในฐานะนักข่าวเนี่ยเราก็จะประเมินด้วยว่าเออมันมีเงื่อนไขมันมีอะไรที่มันดูแล้วผิดปกติไหมไอ้จมูกเรามันฟุดฟิตฟุดฟิตอะไรหรือเปล่านะก็ต้องบอกว่าณเวลานี้เน้นย้ำนะณห้วงเวลาอันใกล้นี้เนี่ยฮะ ยังไม่มีกลิ่นของการปฏิวัติรัฐประหาร แต่ในอนาคต ไม่มีใครรู้อนาคต อ่าก็คือเมื่อเกิดความวุ่นวายหรือการเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะฮะแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งคือเรื่องของปฏิวัติเงียบหรือรัฐประหารซ่อนรูปเนี่ยอันนี้นะถามว่า โอกาสมันจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ต้องดูบริบทนะฮะเช่นอยู่ๆผบ.เหล่าทัพเนี่ยจะไปบอกท่านนายกครับพี่ตู่ครับผมว่าพี่ลงเถอะครับมันจะได้อ่าเปลี่ยนนู่นนี่นี่เอาคนอื่นมาดูแลมันก็ยากที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าผบ.เหล่าทัพชุดนี้นะเป็นรุ่นน้องที่ห่างกับนายกซึ่งเป็นเตรียมทหารรุ่นสิบสองเนี่ยนะฮะเกือบสิบรุ่นน่ะนะฮะอ่าบิ๊กแก้วเนี่ยเตรียมทหารรุ่นยี่สิบเอ็ดอ่าบิ๊กบี้เตรียมทหารรุ่นยี่สิบสองนะฮะแล้วก็ผบ.ทหารเรือทหารอากาศปลัดกลาโหมเตรียมทหารรุ่นยี่สิบก็ห่างกันเนี่ยสิบกว่ารุ่นนะฮะความโอเค ท่านนายกกับผบ.เหล่าทัพเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนสมัยบิ๊กแดงพลเอก อภิรัชต์คงสมพงษ์แต่ว่าอ่ะโอเคเป็นพี่เป็นน้องเคยทำงานด้วยกันมาแต่มันจะไม่ได้มีโหมดหรือมูดของการสนิทสนมใกล้ชิดนะคะแล้วกองทัพห่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะคะว่าไม่ได้มีการแสดงออกถึงในทางการเมืองเท่าไหร่นะอาจจะมีการให้สัมภาษณ์อะไรบ้างนิดหน่อยประปรายแต่จะไม่มีการมาแบบโอ้โหเหมือนตบเท้าหรือว่าอะไรในเหมือนเหมือนในยุคของบิ๊กแดงอ่ะที่จะแสดงออกชัดเจนถึงการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อ่ะอ่านะฮะแต่ว่าผบ.เหล่าทัพยุคนี้เนี่ยจะพูดน้อยนะแล้วก็จะไม่ค่อยออกสื่อแต่ว่านะฮะก็เรียกได้ว่านะฮะก็ทำงานตามหน้าที่ของการเป็นกลไกของรัฐบาลแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้มีการแบบแสดงให้ออกว่าแสดงให้เห็นว่าโอ้โหนะ please รัฐบาลหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นดัชนีชี้วัดว่าเฮ้ยผบ.เหล่าทัพกับนายกมีความห่างเหินมีปัญหากันไม่ใช่ในลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าปัจจัยของกองทัพณเวลานี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาหรือเอื้ออะไรต่อการที่จะทำให้เกิดการรัฐประหารโอเคในกองทัพมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องของยศตำแหน่งอะไรอย่างนี้ไหมมันก็มีอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าโอ้โหฉันจะต้องห้ำหั่นกันหรือว่า แย่งเก้าอี้กันขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะนะยังไม่มีเงื่อนไขหรือปัจจัยเรื่องของการรัฐประหารนะคะแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยก็ได้มีการหารือกันแล้วนะคะว่าจุดยืนของกองทัพก็คือการไม่ยุ่งเกี่ยวไม่แทรกแซงในทางการเมืองให้การเมืองเป็นเรื่องของการเมืองแล้วก็แก้ไขกันไปเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไว้ได้กลิ่นเมื่อไหร่จะบอกนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ